ขายอยู่หน้าตลาดได้180เขาขายอยู่บ้าน140
อีได้ยินจังซี่เนี่ยเปียง ไปหาลังหม่องว่าซั่นโอ้ยหาลังมือเนาะแม่เนาะ ตลาดนะครับพี่น้องครับเรียกได้ว่าเพิ่นสิขึ้นเพิ่นก็ขึ้นเป็นชั่วโมงเลยสิลงก็ลงเป็นชั่วโมง
แม่นมันการตลาดมันบ่แน่นอนเนาะ
แล้วก็หลายๆจังหวัดก็ส่งผักมาขายคันทางเพิ่นล้น
เขาบ่ได้อิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเขาบ่ได้ประกันราคาเฮาแหม
บ่ได้คุ้มราคาซอยเฮาเลย
แม่น
เอาแต่เจ้าสิเป็นจังได
จอบเอา
ปล่อยตามเวียนตามกรรมไปเลยตัวนี้
จ้า ทางอื่นมากเฮาก็ ตายขายบ่ได้ ทางส่วนมากผักเมืองจีนพุ่นน่ะมันสิมาขา
โอ้เดี๋ยวนี้มีเมืองจีนนำติแม่
จ้า
โอ้ยตั้งแต่ในประเทศเฮาก็กวมกันมาแฮงแล้วเด้
ถ้า แม่น เขาเจ้าสั่งเมืองจีนพุ่นน่ะมาผักเมืองจีนพุ่น
มันถูกกว่าเฮาติแม่
ถือกว่าเยอะ เป็นเท่าโตเลย
เพราะว่าหยังครับ
บ่รู้แล้ว
ค่าแรงมันถูกบ่ฮึ
ถ้าของเฮาส่งสิแพงสิเขาเจ้าพ่อค้า สู้บ่ไหวเขาก็เจ้าสั่งคันของเฮา100สิเมืองจีนสิอยู่ประมาณ70
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับมื้อนี้นามีพาพี่น้องมา เบิ่งพี่น้องเกษตรกรเฮาเก็บผักชีหอม ที่มาขอข้อมูลจากคุณแม่เพิ่นนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะแม่ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่หยังก็แม่
แม่ชู
แม่สู้เนาะ อันนี้ผักชีหอม รอบใดแล้วแม่นี่
รอบแรกจ้ะ
เอามันคือห่างแท้
ห่วยมันหลอดฝน
เอา ฝนตกวังหันมีปัญหาบ่แม่มันเป็นจังไดผลกระทบหญ้าละอันดับแรกนี่ไป
มีเยอะมากเลยจ้ะ จ้ะคุ้มหญ้าบ่ได้ ในผักไปน้ำน้ำ
อันนี้เฮาโลกอยู่นี่อายุเพิ่นประมาณเท่าไหร่นี่แม่
เดือนหนึ่งพอดีจ้ะ
ขวบพอเก็บตัวนี้
จ้ะขวบหนึ่งพอดีขวบเดือน
โอ้แต่ว่าหญ้านี่ก็แห้งคักอีหลี
มันคุ้มบ่ได้ฝน
ฝนปีนี้ก็รู้สึกว่าสิมา
จ้ะ
ดุดันแต่หัวปีนะครับพี่น้องครับ ผักชีหอมติแม่
จ้ะ ชีไทย
ผักชีไทย ขวบซ้ำนี่พอดีแม่นบ่เพิ่นเอา
จ้ะเดือนหนึ่งพอดีนะ
1 เดือนนะครับพี่น้องครับ ก็มีทีมงานเฮา โอ้ยพุ่น เป็นเวียกเป็นงานแม่ครับสวนนี่อยู่บ้านอีหยังกว่านี้แม่
บ้านโคกลาดจ้ะ
บ้านโคกลาดตำบล
ตำบลหนองไฮ
หนองไห้อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โอ้คันซ้ำนี่ได้ฮอดหากเนาะแม่เนาะ
จ้าถ้าบ่ได้หักเขาเจ้าบ่มัก
กำหนึ่งเฮากาจังได๋แม่
ก็พอดีกำเฮานั่นน่ะ บ่ให้มัน
แต่ว่าเวลาขายเฮาก็สั่งเอา
สั่งเป็นกิโล
โอ้
นี่จ้ะ
บัดนี้เพิ่นสิมาเอาเข้าตลาดยามใดบัดนี้แม่
เฮาเฮ็ด ถ้าสมมุติว่าเฮาไปเองก็ได้ กำหนดเฮาก็ไปเลยเพราะว่าตลาดมันเปิด24 ชั่วโมง
ตลาดอุดรเฮานี่ล่ะ
อุดรเมืองทองนั่นล่ะ
ตลาดอุดร ตลาดเมืองทองเจริญศรีอุดรธานี
จ้ะ
โอ้ยตะกี้ก็ได้ยินแต่ว่าตลาดเมืองทองแหละเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็เอื้อนจนติดปากแล้วเด้
ตลาดเมืองทอง
แต่ว่าเพิ่นก็สิมาเปลี่ยนชื่อ <laughs> มันก็บ่อยากคุ้นปานใดโอ้เฮาลกแล้วเฮาก็ต้องล้าง
ล้างอัดน้ำแข็งให้พร้อมพุ่นล่ะ
อัดน้ำแข็งพร้อม
จ้ะ
ปาดแม่ซุมมันเหลือนี่เฮาย้อนออกนี่ซุมน้อยๆเฮาก็จงไว้
จงไว้ก็ใส่ปุ๋ยอีก
เบิ่งนะครับพี่น้องครับน้อยๆเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็สิขึ้นอีก
จ้ะ หลายๆก็เก่าพุ่นละ
แสดงว่าเฮาถอนเอาเฮาก็ต้องเลือกตัวนี้แม่ย้อนสิแม่นบ่
จ้าเลือก จ้า
เอิ้นว่าย้อนนะครับพี่น้องครับ
ย้อน
ภาษาไทยอุดรเอิ้นว่าย้อน อีสานเฮาก็สิบ่เอิ้นคือกันหมดดี
กันเบิดล่ะ
หม่องนาก็นาอยู่ ที่มันเป็นโฮงๆเฮงๆนี่ก็คือผลจากน้ำฝนแม่นบ่แม่
จ้าเฮาหว่านแล้วฝนมาค่ะฝนใหญ่
โอ้ ฝนใหญ่มาลงหาเดี๋ยวเกิด
โอ้ยบ่หาเดียวได้หลายหาอยู่
แม่นอยู่บ่แม่
แม่น
เดือนบางหันก็สิบ่แม่นหมดเดือนเลยติเหรอ
จ้าหลายหลายอยู่ เยอะ ฝนธรรมดามันก็บ่เป็นหยังอันนี้มันตกแห้งแหม
โอ้บ่ว่าแต่แห้งพี่น้องเถียนขั้นคู่ฟังฝากสวนทางบุญครับขาดหมดพี่น้องไอ้สวนเขาเจ้า นะครับ น้ำฝนกระดุกระดันหลายปีนี้ ก็ปล่อยน้ำโอ้แต่ว่าลกเฮาลกมื้อนี้เฮาบ่ได้ฉีดน้ำอีกเด้เนาะแม่แม่นบ่
ฉีดค่ะ
ฉีดอยู่แม่นบ่
ฉีด
แม่เว้าสู่พี่น้องฟังนี่เฮาฉีดเพื่ออีหยังก็แม่
ให้มันถอนง่ายแล้ว
ให้มันหึมให้มันถอนง่าย
จ้ะให้มันได้หากมันเนี่ยถ้าผักชีบ่มีหากเขาเจ้าบ่มัก นะ
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับ
นี่หากมันบ่งามเห็นมัน ฝนตกหลายหากมันอย่างงอ
ถือฝนก็เป็นแนวนึง
จ้ะ
ขันแรงหลายก็เพิ่นเป็นอีกแนวนึง
แรงหลายก็เหลือง
อันนี้ทีมงานเฮาก็ เหมากันเป็นโลติแม่คือจังได
จ้ะโลละ
ตอนนี้เพิ่นให้โลละจังไดอยู่ครับ
จ้างเพิ่นถอนโลละ10 บาท
โลละ10 บาท
จ้ะ
โอ้ได้หลายอยู่เด้แม่
ได้หลายก็รายวันพุ่นละ
เนาะ โอ้คันโลละ10 บาทนี่ก็ถือผู้ละบ่น้อยแล้ว แต่ละคนนะครับ
เพิ่นได้40 50โล60โลพู้นล่ะ ถ้าได้
โอ้ผู้ละ40 50โล
จ้ะ
บัดนี้เฮาเฮ็ดเต็มมือบ่แม่
ก็แล้วแต่ออเดอร์เขามา สมมุติว่าเราลกให้เขาสั่งนี่ก็แล้วแต่ออเดอร์
โอ้ออเดอร์เพิ่นสิมาส่ำใดวางซั่น
จ้ะ200 300ก็ว่ากันไป
สมมุติว่ามื้อนี้เพิ่นกำหนดมา 500คันผักมันพอก็เอาฮอดยามมื้อคืนบ่แม่
จ้ะ แม่นเอา ราคาเร้าใจก็ลกมันอยู่เบิดคืนนี่ล่ะ
บื้อ <laughs> คันราคามันได้กันแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อเฮ็ดเข้าท่านะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
เบิ่ง จักหน่อยแต่ว่าก็ดีนะครับ บรรยากาศมื้อนี้
อากาศดีมื้อนี้
บ่ฮ้อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามันก็สิเอาไปทางจากเอื้อนฝนพุ่นเด้ ซ่อมเบิ่ง
ลกแล้วเราก็มาล้างซี้ล่ะล้างแล้วยามมื้อแลงเราก็ล้างใบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อัดน้ำแข็ง
อัดน้ำแข็ง
จ้ะส่ง
เฮากำหนดบ่ครับใส่เข่งละจักโลตอนเฮาส่งเพิ่น
ก็แล้วแต่เขากำหนดมาเราก็กำหนด ก็อย่างนั่นก็50โล30โลจั่งซี้แหม
ส่วนมากก็ได้ยินเพิ่นว่า50โลเนาะแม่เนาะ
50 จ้ะอัดน้ำแข็งเข่งใหญ่50โล
โอ้เข้าตลาด ราคาตลาดอยู่ประมาณเท่าใดแม่เอาค่าผู้ลกนี่ได้ประมาณ10 บาทแล้วเอา
นี่มื้อนี้110บาทน่ะขายอยู่สวนน่ะ นี่กิโลละ110บาท
มื้อนี้110 บาท
จ้ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เอ้าก็ได้ราคาดีตัวสันแม่รอบนี้
รอบนี้ได้ดีอยู่จ้ะเพราะว่ามันบ่ใครมีแหม ผลใหญ่ขามันจั่งซี้ล่ะหว่านเขาเจ้าก็บ่ใครได้ผล
โอ้ ได้110 บาท โอ้เจ้าของสวนได้100
จ้ะ
ทีมงานผู้เพิ่นมาเก็บให้ก็ได้ผู้ละ10 บาท
จ้ะ
ว้ายคันจังซี่สุรอบนี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะรอบที่แล้วที่ถอนไปนั้นได้60 50 40แล้วแต่
50นี่ถือว่าโอเคบ่แม่
50นี่โอเคอยู่ แต่ต่ำกว่า50ก็บ่ได้
โอ้
เพราะว่าปุ๋ยแพงช่วง
ปุ๋ยเฮาก็ใส่อัน2577นี่บ่คือหมู่นั่นบ่
จ้ะ2577นี่ล่ะ
ไปพี่น้องครับตะอ่อนซ้อนของเพิ่น110 บาทเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ บ่ขี้ไล่นะครับ โอ้ยได้ยินจังซี่ก็พอดีใจคันแม่นปุ๋ยบ่แพงเนาะ แฮงสิบู้แล้วพี่น้องเฮา
จ้ะ
ปุ๋ยเดี๋ยวนี้มันเท่าใดแล้วบุ
โกกันหั่นไปแล้ว 1,600
1,600
กระสอบละ1,600
โอ้ข้าวมื้อคืน1,600บ่แม่
เท่าใดล่ะ จ้ะ
ยังมีกล้วย
จ้ะ มัน1,600ธรรมดาเลยไม่กลัวอยู่
จากตะกี้เท่าไหร่600 900 900ว่าเป็น1,600โอ้ แต่ว่างานนี่ก็ แม่เพิ่นว่าได้อยู่นะครับพี่น้องครับ110 บาท ผู้มาถอนก็เอาไปโลละ10 บาทเจ้าของสวน นะครับก็เอาไป100
จ้า
อันนี้ราคาอยู่กับสวนเนาะแม่เนาะ
จ้าขาย
แต่ว่าฮอดตลาดนี่ก็สิเป็น
ก็นี่
หวาย
อีกราคาหนึ่ง
ธรรมดาแล้วมันหลายมือหลายต่อ
คน จ้าคนเอาไปขายเขาก็ต้องเอาอย่างน้อยก็20 บาท30 บาทจังสินะค่าตลาดแพงดิ เขาตลาด
โอ้เพราะว่าเพิ่นต้องมีค่าตลาดอีก
จ้าค่าตลาดค่าสามล้อค่า
ค่าตลาดบวก ค่าน้ำมูกน้ำมัน
ต่างๆทุกอย่างอ่ะ
โอ้ยน้ำมันดอกพี่น้องเอ้ย เงือดไหล
บอกไปใส่ก็บ่ลืมน้ำมัน
โอ้ยแม่เบิ่งเนี่ย ผมขี่มอไซค์มาเนาะออกมายามซุมแม่นี่ผม อยู่ใกล้ๆนี่แม่ผมหมดมื้อละ200-300แม่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ คันสิซื้อมาขี่ตัวกับผู้ใหญ่โพดนี่แหล้ว โอ้บ่คือแม่บังขึ้น
<laughs>
หม้อตีแม่ มันสิบ่ <laughs> ผู้น้อยๆมันบ่เบือนอยู่ดิ
มันขี้เฮาบัดเตีย <laughs> ลีนหอย <laughs>
มีผู้ใหญ่ๆนี่มันไปบ่รอดเด้นี่ โอ้ย เอาแม่นหยังบ่หยังเฮาก็สิได้สู้ตัวคันมาฮอดปานนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
ได้เฮ็ดแล้วเด้บ่เฮ็ดอันนี้เฮาสิไปเฮ็ดหยัง
อันนี้เป็นรอบแรกแม่เฮาสิได้ลกอีกจักรอบบาดนี้
จ้ะ อย่างน้อยก็สองถ้ามันอันนั้นเฮาก็สามเพราะว่านี่น่าจะได้สามมันมีพริกแกมนำเห็นบ่ฟังนั่นมีพริก้
โอ
เฮาใส่ปุ๋ยพริกมันสิใหญ่ขึ้นไปอีกนะ ได้เบิดทุกต้นไปละ ตัด
ม้วนน้อยๆนี่นะครับพี่น้องครับนี่ก็บ่ทันได้ใหญ่ ก็ถือว่าบ่ทันได้ผ่านบ่ทันได้ออกตลาดได้
จ้า จังสิบ่ทันได้ไปได้เลย
แม่ครับซ้ำหมู่นี่นี่ โดนปานใดนี่เพิ่นสิใหญ่เฮาได้ลกอีกนี่
ใส่ปุ๋ยอีกประมาณ4 มื้อหรือ5 มื้อก็ถอนได้อีกเลย
เอ้า
บ่โดนเด้คันมันใหญ่แล้ว
ยืดเร็วปานนั้นตัวนี้
แม่น
โอ้คันฝนบ่มาผ่านตะเลียกตะกี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ยงาม
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
หว่านซ้ำนี่ได้เป็น นั่นล็อกนั่นจากนั้นมาได้ตันหก
แต่ว่าตอนนั้นราคาบ่ซ้ำนี้
จ้าราคาบ่เร้าใจเสีย
ราคาบ่เข้าท่าซ้ำนี้
ราคาบ่คงที่บัดนี้มันหองก็ขึ้นตอนเด็กน้อยเปิดเทอมเนี่ย แล้วก็ผลขามันหลายแม่นบ่
ผลกระทบนี่ หัวใจหลักๆก็คือว่า คันมันหลายจังซี่ติแม่มันล้นตลาดจังซี่ติ
จ้าล้นตลาด มันก็ โรงเรียนท่านเปิดบ่ช่วงนี้โรงเรียนเปิดแล้วเด้นี่
เอามันเกี่ยวกับโรงเรียนเปิดอยู่ติแม่
เอาโรงเรียนเปิดเขาก็ทำอาหารกลางวัน
โอ้
ของมันก็ขึ้นผักก็ขึ้น
โอ้
จ้า
เออแม่นล่ะพี่น้องครับ
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ลื
เจ้า
มคิดพ้ออาหารกลางวันเนาะ
จ้าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนี่ซื้อบ่น้อยเด้ จะว่า จังหวัดหนึ่งมันมีโรงเรียนจักโรง
อืม อันนี้เขาก็ย้อนเอา
จ้าหยอดเอาที่มัน ถ้าใจดีก็พี่แล้วซ้ำพี่แล้วยัง คุ้มค่าเรา
โอ้ดีใจน้ำพี่น้องนะครับคันว่า110 บาท เคยขึ้นเคยได้สูงสุดอยู่เพิ่นสิอยู่ประมาณเท่าใดเนาะแม่
180
โอ้ยแปะ200พุ่นเนาะหั่น
พู้นแหล้วคันไปตลาด240ขายอยู่หน้าตลาดได้180เราขายอยู่บ้าน140
อีได้ยินจังซี่เนี่ยเปียง ไปหาลังหม่องว่าซั่นโอ้ยหาลังมือเนาะแม่เนาะ ตลาดนะครับพี่น้องครับเรียกได้ว่าเพิ่นสิขึ้นเพิ่นก็ขึ้นเป็นชั่วโมงเลยสิลงก็ลงเป็นชั่วโมง
แม่น มันการตลาดมันบ่แน่นอนดอกมัน
แล้วก็หลายๆจังหวัดก็ส่งผักมาขายคันทางเพิ่นล้น
เขาบ่ได้อิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเขาบ่ได้ประกันราคาเราแหม
บ่ได้คุมราคาซอยเฮาเลย
แม่น
เอาแต่เจ้าสิเป็นจังได
จอบเอา
ปล่อยตามเวียนตามกรรมไปเลยตัวนี้
จ้า ทางอื่นมาเราก็ ตายขายบ่ได้ ทางส่วนมากผักเมืองจีนพู้นน่ะมันสิมาขา
โอ้เดี๋ยวนี้มีเมืองจีนนำติแม่
จ้า
โอ้ยตั้งแต่ในประเทศเฮาก็กวมกันมาแฮงแล้วเด้
ถ้า แม่น เขาเจ้าสั่งเมืองจีนพู้นน่ะมาผักเมืองจีนพู้น
มันถูกกว่าเฮาติแม่
ถูกกว่าเยอะ เป็นเท่าโตเลย
เพราะว่าหยังครับ
บ่รู้แหล้ว
ค่าแรงมันถูกบ่ฮึ
ถ้าของเราส่งสิแพงสิเขาเจ้าพ่อค้า สู้บ่ไหวเขาก็เจ้าสั่งคันของเรา100สิเมืองจีนสิอยู่ประมาณ70 70 60เขาก็มาขาย100เขาก็ได้ราคาแล้วแม่นบ่เขาก็ได้กำไรแล้ว
มี
สั่งมื้อเดียวมันก็มาฮอดเนาะมาขี่รถไฟมาแต่ลาว
เดี๋ยวนี้คือว่ามีรถไฟมา
แม่น
ห้วย มีรถไฟระหว่างประเทศว่าที่เป็นผลดีบ่แม่นตัวนี้
มันก็มีจั่ง
มันเล่นบักมาเบียดกันตัวนี้แนวนี้แม่
แม่น สีหอมเมืองจีนบ่แบบนี้เดะมันงามเป็นกอเป็นมันงามของเขางามกว่า แต่มันสิเสียเปรียบเรา
เป็นน้ำดินเพิ่นบ่แม่
บ่รู้ คือมันมาไกลอะมันอัดน้ำแข็งมาแม่นบ่
ครับ
เอาออกน้ำแข็งมันก็สิอั่นออกโดนบ่ได้ของออกน้ำแข็ง ก็สู้ของบ้านเราบ่ได้คือเก่า
โอ้ มันออกจากห้องเย็นมาก็
จ้ะ
แนวเพิ่นมาไกลเนาะ
มาไกลนะของเรานี่แม่นบ่แช่ก็อยู่ได้2มื้อ3มื้อแบบว่าบ่อัดบ่น่ะ จั่งซี้
ช่วงนี้เด็กน้อยก็เปิดโรงเรียน
จ้ะ
พี่น้องเกษตรกรเฮาก็พอลืมตาอ้าปากได้
จ้ะ
นะครับราคาผักก็กระเตื้องขึ้นมาแหน่จักหน่อย พอได้ยิ้มใส่กันอยู่ดอก แม่ในระยะที่ว่า ราคาเพิ่น180จังซี่ ค่าลกนี่
ก็ขึ้นให้เขาเจ้าคือกัน
โอ้ขึ้นคือกัน
จ้ะก็ให้แบ่งเพิ่นใช้นำ
โอ้แสดงว่าเฮาดูแลกัน
จ้ะ ถ้ามันถูกหลายเราก็ลดเพิ่นลง
ก็เพิ่นก็เข้าใจ
เข้าใจ
เป็นถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ คือเพิ่นสิมาเฮ็ดนำเราประจำจั่งซี้แหม
อืม เบิ่งครับพี่น้องครับเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดอุดร นะครับก็เขามาอยู่ร่วมกันจังซี่ ม่วนกุ๊บนะครับ
จ้ะ
อยู่นำกันลักษณะนี้นะฮะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ที่ว่าอัปเดตราคาผักประจำมื้อก็ว่าได้ นะครับก็ต้องขอบคุณ พี่น้องปองไปที่ให้เกียรติติดตามรับชมกันนะครับเป็นกำลังแรงแห่งใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ที่ให้ข้อมูล นะครับลาพี่น้องไปแล้วแม่ครับขอบคุณหลายๆแม่สวัสดีคร
จ้าสวัสัดีค่ะ
บ